สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เจ้าของแมนซิตี้เล็งมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เจมี่ คาร์ราเกอร์ความสำเร็จของแมนซิตี้คือความอับอายท่ามกลางข้อกล่าวหา หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงอลิสัน เบเกอร์เผยความทรงจำสุดประทับใจกับเจอร์เก้นคล็อปช่วงเวลาแห่งชัยชนะในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ และลิเวอร์พูลอาจคว้าตัว เลนี่โยโรหนึ่งในสิบนักเตะดาวรุ่งระดับโลกด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลจะจ้อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เราไปลุยกันเลย แล้วเริ่มต้นกันที่ซาร่าได้รับข้อเสนอย้ายไปซาอุดิอาระเบียโดยมีรายงานข่าวจากซาอุดิอาระเบียว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เกือบที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปยังประเทศในอ่าวเปอร์เซียแล้วเมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมาแต่สุดท้ายซาลาห์เปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายโดยรายงานนี้มาจากเทอร์กิตอัลลาชิตประธานผู้มีอำนาจของหน่วยงานบันเทิงทั่วไปของลีกซาอุดิอาระเบีย ติโกอาคันทาราถูกปล่อยตัวและเป็นที่ต้องการของเจ้าของทีมลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลประกาศอย่างเป็นทางการว่าติโกอาคันทาราจะออกจากสโมสรในช่วงฤดูร้อนนี้กองกลางรายนี้มีปัญหาการบาดเจ็บนับตั้งแต่ย้ายมาจากเบย์เร์มิวนิกในปี สองพันยี่สิบ มีรายงานมาว่าติโกเป็นที่สนใจของกิโรนาและมีการติดต่อกันระหว่างนักเตะและสโมสรแล้วติโกต้องการกลับไปคาตาโลเนียซึ่งเขาเคยเล่นภายใต้เป๊ปกัวร์ดิโอลาที่บาร์เซโลนา มาติปจะออกจากแอนฟิลด์เช่นกันลิเวอร์พูลประกาศอย่างเป็นทางการว่าเจอมาติปจะออกจากสโมสรในช่วงฤดูร้อนนี้เนื่องจากรับใช้สโมสรมา แปด ปีกองหลังรายนี้จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบหก แบบไม่มีค่าตัวจากเชลเก้และกลายเป็นที่รักของแฟนๆโดยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับ เอฟ เอ คัพในระหว่างที่เขาอยู่ที่เมอร์ซีไซด์ เจ้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เล็งมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ สโมสรน้องของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอย่างกิโรนากำลังมองหาการเสริมทัพก่อนฤดูกาลหน้า หลังเตรียมเล็งคว้าตัวสตาร์ลิเวอร์พูลเตโกอาคันโตราในช่วงซัมเมอร์นี้ กิโรนานะครับซึ่งเป็นเจ้าของโดยซิตี้กรุ๊ปฟุตบอลหรือ ซี เอฟ จี ก็มีผลงานที่น่าทึ่งและผ่านเข้าไปเล่นในรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หลังจากที่พวกเขาเอาชนะบาร์เซโลนา สี่สอง เป็นครั้งที่สองของฤดูกาลเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม อย่างไรก็ตามเนื่องจากความเชื่อมโยงกับแมนซิตี้พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าได้สโมสรและ ซี เอฟ จี ยังถูกวิจารณ์เมื่อเร็วนี้เกี่ยวกับการทุจริตทางด้านการเงินที่ถูกกล่าวหาเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับอาเต็มดับบิกกองหน้าดาวรุ่งซึ่งอาจจะเป็นการเพิ่มข้อหา หนึ่งร้อยสิบห้า คดีต่อแมนซิตี้ อย่างไรก็ตามทีมจากสเปนกระตือรือร้นที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของพวกเขาหลังจากทำงานได้ดีเกินคาดในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของมิเชลและพวกเขาอาจจะไล่ล่าตัวติเอโก อาคันตาลากองกลางของลิเวอร์พูลที่กำลังจะย้ายออก กิโรนาสโมสรในเครือ ซี เอฟ จี สนใจติเอโกลิเวอร์พูลประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าติเอโกจะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆหลายคนยอมรับแล้ว นักเตะในวัย สามสิบสาม ปีลงเล่นเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นในฤดูกาลนี้เนื่องจากต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บเกือบตลอดทั้งฤดูกาลและเขาจะตามเจอร์เก้นคล็อปและเจ้าหน้าที่หลายคนของลิเวอร์พูลพร้อมกับเจลมาติปออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ รายงานล่าสุดจากสปอร์ตวิทเน็ตติโก้เป็นที่สนใจของกิโรนาโดยมีการติดต่อกองกลางรายนี้กับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยซ้ำมีรายงานว่าติโก้อยากกลับไปที่คาลาโตเนียซึ่งเขาเคยเล่นภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกัวเดล่าที่บาร์เซโลนาทำให้กิโรนาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนอกจากนี้ยังหมายความว่าเขาอาจเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งแน่นอนว่ากิโรนาได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมและติโก้ก็ยังคงฟิตอยู่ จากการรายงานของหลุยส์มาตินนักข่าวชาวสเปนและเอลบาของแคนาดาเดปอร์ติโวผ่านทางด้านของอาร์ตซึ่งยืนยันการอ้างสิทธิ์ของสปอร์ตเกี่ยวกับความสนใจของกิโรนาเรอัลเบติสก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับติเอโกอย่างไรก็ตามนะครับพวกเขายังระบุด้วยว่ามีสโมสรในอังกฤษถึงสองสโมสรกระตือรือร้นที่จะคว้าตัวติเอโกอาคันโตราแม้ติเอโกเองจะชอบกลับไปเล่นให้กับ ทีมลีกลาลิกาสเปนก็ตามนะฮะ ลิเวอร์พูลอาจคว้าตัวเลนี่โยโรหนึ่งในสิบนักเตะดาวรุ่งระดับโลกด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญโดยมีอาร์เน สล็อตเตรียมเข้ามารับงานตำแหน่งผู้จัดการทีมแทนที่เจอร์เก้นคล็อปในช่วงฤดูร้อนนี้พร้อมกับแต่งตั้งริชาร์ดฮิลเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ ทางด้านการร่วมมือของสล็อตและไมเคิลเอเวิร์ดทีมหงแดงมีแผนที่จะเสริมทัพนักเตะใหม่หลายรายโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหลังซึ่งเป็นจุดที่ทีมต้องการความเสริมความแข็งแกร่งหลังจากเจลมาติปเตรียมอาลาทีมและอนาคตเวอร์จิลฟันไดที่ยังไม่แน่นอน ล่าสุดนะครับมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจเลนี่โยโรกองหลังดาวรุ่งในวัย สิบแปด ปีของลิวซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่มีแววดีที่สุดในโลกโดยมีสโมสรชั้นนำอื่นๆเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลปารีสแซงต์แชร์แมงไบเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดให้ความสนใจเช่นกัน โดยค่าตัวของโยโรคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านยูโร โดยลิวได้ตั้งค่าตัวเริ่มต้นเอาไว้ อย่างไรก็ตามนะครับ คาดการณ์กันว่าการแข่งขันการประมูลค่าตัวสุดท้ายอาจจะสูงขึ้น โยโรเป็นนักเตะที่เติบโตขึ้นมาจากทีมเยาวชนของลิวและก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักภายในทีมชุดใหญ่ โดยลงเล่นไปแล้ว ห้าสิบเก้า เกม เขาได้รับการยกย่องจากเทอรี่องรีผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศสชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปีว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์และผลงานที่โดดเด่น นอกจากนี้ยูโรยังติดอันดับ สิบ ในรายชื่อ เอ็น เอ็กซ์ จี เอ็น สองพันยี่สิบสี่ ของ โก ดอท คอม ซึ่งเป็นการจัดอันดับ ห้าสิบ นักฟุตบอลดาวรุ่งชั้นนำของโลก โดยเขาเป็นกองหลังที่มีอันดับสูงที่สุดอีกด้วย การเข้าตัวยูโรจะเป็นการลงทุนสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลและจะเป็นการเสริมทัพที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคตของทีมนะครับ เจมี่ กาลเกอร์ ความสำเร็จของแมนซิตี้คือความอับอาย ท่ามกลางข้อกล่าวหา หนึ่งร้อยสิบห้า กระทง แมนซิตี้ใกล้ที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่สี่ติดต่อกัน และเป็นสมัยที่หกในเจ็ดฤดูกาล ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลา มีเพียงลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปในปี สองพันยี่สิบ เท่านั้นที่ขัดขวางเป๊ป กัวร์ดิโอลาจากแชมป์ลีกในช่วงเวลาดังกล่าว อย่างไรก็ตามชัยชนะของซิตี้เหนือท็อตแนมสเปอร์กลางสัปดาห์ที่แล้วทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลได้สัมผัสถึงสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลที่ต้องเผชิญมานานหลายปี ดังนั้นนั่นคือความรู้สึกของการพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้ในการแข่งขันชิงแชมป์ มีแนวโน้มสูงมากที่ซิตี้จะคว้าแชมป์ในสุดสัปดาห์นี้ โดยมีเวสต์แฮมเป็นเพียงแค่ทีมเดียวที่กดขวางเป๊ป กูเดล่าและความสำเร็จที่ทำลายสถิติของเขา อย่างไรก็ตามการเฉลิมฉลองแชมป์เกิดขึ้นท่ามกลางข้อกล่าวหา หนึ่งร้อยสิบห้า กระทง ที่แมนซิตี้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางด้านการเงินในช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด ซึ่งครอบคลุมช่วงเวลาที่เป๊ป กูเดล่าอยู่ที่สโมสรเริ่มต้นปี สองพันสิบหก นั่นหมายความว่าชัยชนะของซิตี้จะมีเครื่องหมายดอกจันอยู่ข้างๆ จนกว่าจะพ้นจากข้อกล่าวหาได้ เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทีมหงส์แดงในปี สองพันห้า กล่าวว่าสถานะของซิตี้ในฐานะทีมแชมป์และเป็นทีมชั้นนำนั้นเป็นความอับอายต่อพรีเมียร์ลีก ขณะที่เงาแห่งความสงสัยปกคลุมสโมสรและอธิบายความสำเร็จของพวกเขาในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นหายนะทางด้านประชาสัมพันธ์ กาลเกอร์ชี้ซิตี้ไม่สามารถหนีข้อกล่าวหาได้ อาร์เซนอลเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลต้องเอาชนะข้อเสียเปรียบในการไล่ล่าตำแหน่งสูงสุดซึ่งไม่สามารถมองข้ามได้ไม่ว่าเป๊ป กูดิโอลาและพรีเมียร์ลีกจะต้องการปัดมันไว้ใต้พรมมากแค่ไหนกูรูของ Sky Sports เขียนไว้ในคอลัมน์ The Telegraph ของเขา รากฐานที่เอมิเรตส์และแอนฟิลด์ถูกวางไว้หลังจากการสร้างใหม่ที่ช้าและมั่นคงโดยสโมสรปฏิบัติตามกฎกำไรและความยั่งยืนอย่างขยันขันแข็งซึ่งออกแบบมาเพื่อให้การแข่งขันเป็นไปอย่างยุติธรรมอย่างที่เราทราบกันนี้ว่าซิตี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน เรื่องการเร่งเส้นทางสู่จุดสูงสุดและมีข้อกล่าวหา หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงที่เกี่ยวข้องกับปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด สโมสรไม่พอใจอย่างมากที่ถูกอ้างอิงถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขากำลังจะประสบความสำเร็จอีกครั้งพวกเขารู้ว่าเวลาที่ใช้ในการจัดการกับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าอายสำหรับพวกเขาและพรีเมียร์ลีกเอกสารข้อกล่าวหามีขนาดใหญ่มากมันได้สร้างกับระเบิดทางกฎหมายโดยที่สโมสรโต้แย้งข้อกล่าวหาแต่ละข้อผมอยากรู้ว่าเจ้าของซิตี้หรือผู้ที่ให้คำแนะนำพวกเขารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับปัญหาที่ยังคงยืดเยื้อขณะที่ทีมเตรียมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดต่อกันต่อจากทริปเปิลแชมป์เมื่อปีที่แล้วพวกเขาต้องเข้าใจว่ามันคือหายนะทางด้านประชาสัมพันธ์เป๊ป กัวร์ดิโอลาควรรับการยกย่องในความสามารถของเขาจากคนกลางและแฟนๆซิตี้แต่ไม่ว่าเขาและสโมสรจะชอบหรือไม่ซิตี้จะไม่มีวันหนีเงาของข้อกล่าวหาเหล่านั้นได้จนกว่าจะได้รับการจัดการการต่อสู้ทางกฎหมายเป็นระยะเวลานานหลายปียังคงขัดขวางไม่ให้สโมสรล้างมลทิน อาลิซงเบเกอร์เผยความทรงจำสุดประทับใจกับเจอร์เก้นคล็อปช่วงเวลาแห่งชัยชนะในเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ วันอาทิตย์นี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เจอร์เก้นคล็อปจะได้ปรากฏตัวในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลณสนามแอนฟิลด์ก่อนอำลาตำแหน่งซึ่งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการแสดงความเคารพต่อโค้ชชาวเยอรมันอย่างต่อเนื่อง เจอร์เก้นคล็อปในวัย ห้าสิบหก ปีได้รับการสร้างตำนานในฐานะผู้จัดการทีมแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์ตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาโดยนำถ้วยรางวัลทุกประเภทกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์พร้อมทั้งเป็นบุคคลสำคัญในชุมชน เจอร์เก้นคล็อปได้ก้าวข้ามสถานะตำนานของสโมสรไปแล้วและวันอาทิตย์นี้จะเป็นวันแห่งความทรงจำและอารมณ์ที่หลากหลายสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูล ในสัปดาห์นี้เจอร์เก้นคล็อปมีภารกิจมากมายทั้งการให้สัมภาษณ์และสื่อกับการปรากฏตัวของสื่อในสโมสรเพื่อบอกลาแฟนๆสกายสปอร์ตได้เปิดเผยและเปิดเผยแพร่เนื้อหาพิเศษเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยมีบุคคลสำคัญหลายคนในลิเวอร์พูลร่วมแสดงความคิดเห็นและเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเจอร์เก้นคล็อปไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นคนปัจจุบันอย่างโมซาลาห์ อลิซงเบเกอร์ เวอร์จิล ฟานไดค์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ อลิซงเบเกอร์ได้เปิดเผยว่าช่วงเวลาที่เขาประทับใจที่สุดกับเจอร์เก้นคล็อปก็คือตอนที่โค้ชชาวเยอรมันวิ่งลงมาในสนามเพื่อแสดงความดีใจกับเขาหลังจากที่ดิวัคโอริกี้ทำประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบหก ในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่พบกับเอเวอร์ตันเมื่อปี สองพันสิบแปด การเฉลิมฉลองร่วมกันหลังจากประตูชัยในช่วงท้ายเกมดาร์บี้แมตช์และการที่เขาวิ่งลงมาในสนามเพื่อร่วมแสดงความดีใจผู้รักษาประตูกล่าวกับสกายสปอร์ตตอนที่ผมเห็นเขาวิ่งลงมาผมคิดว่าผู้ชายคนนี้บ้าไปแล้วนั่นเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจะไม่มีวันลืมและจะเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ภาพของเจอร์เก้นคล็อปวิ่งลงสู่สนามแอนฟิลด์และกอดอลิซงเบเกอร์กลายเป็นหนึ่งในภาพจำหลักของการแข่งขันครั้งนั้นนับเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมจากผู้รักษาประตูชาวบราซิล นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ